อาหารเลี้ยงส่งนายทหารวันนี้นะคะ หมูสามชั้น แล้วก็มีเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็มี sausage Burn burn <laughs> you look เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นพวงกุญแจนะคะ
อืมมัดไว้ก็ไม่เป็นไรเนาะ
เตรียมแพ็คกระเป๋าเข้ากรมทหารแล้ว แพ็คกระเป๋าไป ไปปฏิบัติหน้าที่แล้วหมดเวลาสนุก เรามากันที่เมลปิกนะคะ มาดูกระถางต้นไม้นะคะ ไปปลูกที่บ้าน ทุกคนเดี๋ยวมาดูกระถางต้นไม้นะคะอ๋อ Woman behind. That is look nice. That one look old.
Yeah, it's supposed to, isn't it?
Uh, twenty-seven pound that one. ทุกคนคะดอกไม้ก็สวยนะคะ ต้นนี้สิบสี่ปอนด์เก้าสิบเก้า ดอกนี้ก็สวย Can't see the price. ราคาสิบสี่ปอนด์เก้าสิบเก้า fourteen ninety-nine อันนี้แปดปอนด์เก้าสิบเก้า
Mm.
Never see this before. How about this one? That one is popular that people grow it. Look the price first. อันนี้ประมาณยี่สิบปอนด์นะคะใบนี้ ทุกคนไฟ pitch. Just look around.
Mm. Look at that one you put back.
เก้าอี้นะคะ มาดูเก้าอี้ นี่ตรงนี้ก็เป็นมุมต้นไม้นะคะ กระถางละสี่ปอนด์เก้าสิบเก้า อันนี้ก็เหมือนกับที่เราซื้อไปแล้วนะคะ ลดราคาอยู่นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูมุมต้นไม้กันนะคะ If you cut the right shape all the time.
I can cut the right shape.
<laughs> เอ
Is it gonna?
ปัญหาก็คือว่าเราจะตัดได้สวยเหมือนกับที่เขาทำทำมาหรือเปล่านะคะ Five pound หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ค่ะทุกอันนี้สามสิบเก้าปอนด์ ถ้าเล็กลงหน่อยก็ถูกหน่อยนะคะ มาดู อันนี้เป็นต้นสตรอเบอรี่นะคะทุกคน เท่าไหร่เอ่ย ต้นสตรอเบอรี่นะคะ สองกระถางห้าปอนด์ บางอันก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ นี่ต้นบลูเบอรี่ค่ะทุกคน ราคาเท่าไหร่ สามสิบสี่ปอนด์เก้าสิบเก้าค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมแต่งสวนนะคะ มีเก้าอี้นั่ง มีพระพุทธรูปนะคะ That is nice water feature น้ำตกนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ราคาก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์นะคะ ทุกคนคะแม้แต่ก้อนหินก็มีนะคะ สี่ก้อน สิบห้า ปอนด์ เอาไว้ไปตกแต่งสวนนะคะ แอปเปิลคราวที่แล้วมานะคะ ตอนนี้สุกพร้อมกินแล้วนะคะ ต้นแอปเปิล สามสิบเก้า ปอนด์ เก้าสิบเก้า นะคะ ก็เกือบ ก็ประมาณ สี่สิบ ปอนด์นะคะ ทุกคนต้นไม้ในขวดโหลค่ะ สิบเจ็ด ปอนด์ อันนี้อันใหญ่หน่อย อันใหญ่เท่าไหร่ อันใหญ่ สี่สิบเก้า ปอนด์ เก้าสิบเก้า นะคะ ประมาณ ห้าสิบ ปอนด์ สวยมาก แบบใส่แก้วก็มีทุกคน อืม ทุกคนเดี๋ยวมาดูแคคตัสนะคะ สิบสอง ปอนด์ เก้าสิบเก้า อันเล็กๆก็ หก ปอนด์ เก้าสิบเก้า นะคะ ตอนนี้ตุ้ยจะมาฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ คนไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราบุ๊กเป็นเวลานะคะ เดี๋ยวตุ้ยจะเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคนฉีดเสร็จแล้วนะคะ รวดเร็วมากก็เจ็บนิดๆนะคะ ทุกคนค่ะ พอดีตุ้ยลืมเอาใบที่ฉีดเข็มแรกมานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้เข็มที่สอง ตอนนี้ตุ้ยฉีดของ อัลสตราเซเนกา นะคะ ฉีดเสร็จแล้วก็จะได้ใบแบบนี้มานะคะ ครบแล้วสองเข็มค่ะ คนค่ะให้ดูสวนหลังบ้านของพ่อพี่เดฟนะคะ ตรงนู้นนะคะก็เป็นที่ปลูกผักนะคะ ตอนนี้เขาปลูกมะเขือเทศ ปลูกพวกพริกนะคะ สวนสวยมากๆเลยค่ะ ปลูกปลูกเองหมดเลยนะคะ เพาะพันธุ์เมล็ดพวกดอกไม้อะไรเองหมดเลย ค่ะทุกคนก็ได้กระถางมาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นต้นพริกนะคะ อันนี้พ่อพี่เดฟเขาเป็นคนปลูกนะคะ แล้วเพิ่งเอามาให้ สังเกตนะคะ ตัวพริกก็จะเป็นชี้ขึ้นอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าพริกชนิดอะไรนะคะ ทุกเม็ดเลยเห็นไหม จะชี้ขึ้นข้างบนนะคะ เผ็ดมาก อันเนี้ยกินกลับไปคำเดียวก็เผ็ดแล้วนะคะ เผ็ดจริงๆค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ก็มี Delivery มานะคะ มาสองกล่องนะคะ เดี๋ยวแกะดูว่ามันเป็นอะไรนะคะ ก็สะดวกสบายตรงที่ว่าไม่ต้องออกไปหาซื้อเองนะคะ ตั้งแต่มีโควิดตุ้ยก็ส่วนใหญ่ตุ้ยก็จะสั่งของออนไลน์นะคะ ให้มาส่งที่บ้าน ไม่ค่อยได้ออกไปเอง นานๆนะคะ ถึงจะได้ออกไปซื้อของ นี่ เป็นที่ใส่ผ้าซักผ้านะคะ เป็น laundry bag แกะดูนะคะ Laundry bag นะคะ ไว้ใส่ผ้าเวลาจะเอาไปซักที่แคมปิ้งนะคะ อันนี้มันก็จะสะดวกตรงที่ว่าวางที่เต็นท์นะคะ แล้วก็ใส่ผ้าเลย จะได้ไม่ ตุ้ยก็พยายามทำให้เต็นท์มีพื้นที่ที่ใช้สอยสะดวกนะคะ โอเคเลยค่ะ ชิ้นต่อไป จาก Amazon เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นชั้นใส่ผ้านะคะ เป็นแบบเก็บพับได้ ก็จะมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอจะใช้เราก็กางอย่างนี้ แล้วก็ใส่พื้นข้างล่างลงไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นกล่องนะคะ ไว้ใส่ผ้า หรือว่าจะเก็บของอะไรก็ได้นะคะ จะได้ให้บ้านมันดูเป็นระเบียบ นี่ทุกคนตอนนี้มีงานอดิเรกนะคะ ตุ้ยจะทำ rasin นะคะ เป็นพวงกุญแจ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่นะคะ เป็นเป็นงานอดิเรกของตุ้ยนะคะทำ rasin อันนี้เป็นพวงจะทำพวงกุญแจนะคะ แล้วก็มีอันนี้ยังทำไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะต่ออีก layer หนึ่งนะคะ อันนี้รอบสองรอบแรกนะคะ เดี๋ยวจะทำต่อรอบสองอันนี้ยังไม่เสร็จ แล้วก็มีอันนี้นะคะ เป็นที่รองแก้ว อันนี้เพิ่งทำเสร็จนะคะ ดอกไม้ก็ได้มาจากสวนหลังบ้าน อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะคะ อันนี้ตุ้ยก็ทำเองนะคะ ที่รองโอเคค่ะ เดี๋ยวตุ้ยจะใส่ layer นะคะ เดี๋ยวจะใส่ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วค่อยมาแกะดู อันนี้จะทำเป็นธีมทะเลนะคะเพิ่งจะเริ่มหัดทำนะคะ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือ air bubbles นะคะ มันฟองนะเอาออกยากมากๆเลย เดี๋ยวจะลองฝึกไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าว่าทำเป็นแล้วมันก็สนุกดี มันก็รีแลกซ์นะคะ เป็นงานอดิเรกค่ะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวมาแกะดูกันนะคะแล้วเดี๋ยวตุ้ยจะอัปเดตนะคะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนเข็มที่สองไปเมื่อวานนะคะ อาการวันนี้ก็มีอาการปวดปวดแขนแค่ตอนฉีดนะคะ จริงๆมันปวดตั้งแต่ตอนที่คุณพยาบาลเอาเข็มแทงเข้าไปแล้ว เพราะว่าค่อนข้างจะมือหนักนะคะ คุณพยาบาลก็อาการอย่างอื่นก็ไม่มีนะคะ นอกจากปวดแขนก็ปกติดีนะคะนี่เดี๋ยวมาแกะดูกันนะคะ ใช้เวลาทำทั้งหมด สอง วันนะคะ ทำรอบแรกทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็รอบที่สองนะคะ เททับลงไปอีกก็รวมกันไปแล้ว สองวัน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ นี่ โอเคเลยค่ะ ฝีมือเราเอง อีกอันหนึ่งนะคะ นี่จะทำเป็นพวงกุญแจ อันนี้ก็จะเป็นหัวใจ แบบนี้นะคะ ลองผิดลองถูกมาหลายรอบมากๆเลยนะคะ อันนี้โอเคเลย ใช้ได้ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นพวงกุญแจนะคะ
Thinking it over, thinking it over, and I can't count to forty-five. My age ain't forty-five. I'm never sober.
อาหารเลี้ยงส่งนายทหารวันนี้นะคะ ก็มี potato chips นะคะ sweet potatoes แล้วก็ไทย red curry นะคะ แล้วก็มีหมูสามชั้น แล้วก็มีเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็มี sausage
Do complain about
That's
better.
Well, we could complain, but we couldn't do anything about it.
It's going to take time, but
They let us complain, but they were like, wow, tough luck, basically.
Burn! Burn!
Oh, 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 oh,
<laughs> You look, your idea! Look, your idea!
oh shoot.
Burn the wood!
That ain't clever. Well, where's the other one?
Shit.
They're dangerous. That's what short. Uh, the, the,
Oh, some is the one with that. Oh, oh no, it's all right. It's, it's heavy.
It's a bit cold, yeah.
It's all right. The Southern Comfort will be better with a bit of like
Copper in it.
nice full.